สวัสดีครับ ช่องธนดลขับรถบัสลําเพลิน OFFICIAL ครับ ฮอดแล้วเด้อครับเด้อจอดใส่แล้ววันนี้ครับ จอดใส่แล้วเนาะเนาะจอดใส่ จอดฟังไหนฟังคุณบ่ กำลังเบิ่งครับตั้งไว้ที่ครับ โอ้ มีฮอดร้านไก่ย่างบัดนี้ ว่าเดินอยู่นั่น
ไปเด้อรถผู้ใดแล่นลงก่อนน่ะ ผมจะจอดข้างทางหาดอก
ฮะ เมียนบอกว่า นี่บ่อยากไปก่อนเล่นบ่ เอาผู้ใดจะเอาปานนี้
เอามาได้ มันจะพาไปที่ เอารถบัสไปเอ็ดแผงหลังเพราะมันจะมัน ในที่มันจะบัง
เอาสั่นติ
แมน
ลมมันพัดเป็นบ่ <laughs> เหงื่อซุบเลยบัดนี้
รถอันนั้นไปสักคนก่อน รถไถบ่
ผมมาตัดหญ้า
ดี เอามันบ่แกนอยู่บ่ หกล้อท่านลงยาขั้นไป
ว่า มันเรียนอ้อมด้วยบ่เลยเพื่อเพื่ออะไร เอารถบัสไปแผงหลังจากคุณแม่ผมไปปีข้างเนี่ยผมเปิดทางโล่งเลย ริมถนนนั่นน่ะ มันได้เปิดทางมันโล่งเลยมัน แออัดปะนะ
บังเขาว่า บังกับเขา เอาพ่อก็บ่ลงก่อนน่ะ รถเบามันต้องลงก่อนตัวรถบัสค่อยตามทีหลัง รถบัสก็จอดนี่แหล้วเดินนี่แหล้ว
บอแต่ไม่ที่ตั้งแล้วมันจะอวยรถยากมันวางทีมันเลยว่าเขาต้องรอรถบัสเขาไปปั้นบางที
เอารถบัสซิ่งก่อน
เอารถบัสไปนี่ก็ไปนอนเลยแหล้วพ่อเอ้ย นอนเลยนอนเลยน่ะ
นี่ครับมองที่ห้องอยู่ห้องกันนะครับ
บ่มีหยังดอกดินแก่นอยู่พ่อเอ้ย
กินแกน
คนหลายอยู่ดอกค่อยเข็นเอา
สังเกตรถไถ รถไฟ
คุณน่ะเบิ่งเลยคนสำรวจพุ่นพ่อสำรวจเลยดิเออสำรวจก่อนหมู่แล้ว
เอามาลงคันในไล่เดือนเลย
เออเพิ่นว่าจะลง ลงก่อนว่า
เออไปแผงมาแล้วตากไว้คน
เดินทางลงอยู่คนบ่
มีแล้วลงมา
เป็นดินขี้หินคนเดียว
เบิ่งทางลง
ผมว่าตางที่มาล่ำเนี่ยมันว่าอยู่ในคอได้ป่ะนะ
ฮะ
มันว่าอยู่ในคอแต่ละคนแต่ละคนในแจ้งหนาในคอมันบอก อืม มันพอดีที่นางแจ้งหนาพอดีนะแต่ละคนแต่ละคนมันว่าน่ะ
ฝนตกอยู่ไร
เออ
มุดเข้าไปโหลดมันว่า เอาพ่อเขาให้เขาทางนี้บ่เออข้างคุณบ่เนี่ยนักสำรวจแล้ว ดิเขาแล้วนะ
เอาเลย ที่ว่ามันเนี่ยที่ว่า ที่ว่าได้เนี่ย แล้วรถไถไปมาเขาหนีไหมรถไถไป
ทดสอบทดสอบเร็ว
ไปไปเราขับบางทีจะมาบ่หน่อยไปแต่ว่ามันญาติน้ำมีแต่ว่า อืม
เฮ้ยรถออกใช่ล่ะ
ทดสอบทดสอบ
โอ้ คนเดียวนี่ละหนึ่งสามสามนี่ละเอา
เออ
เออ
คนแดงไกล
อันเคสเคสแต่นั่นแล้วบ่กล้าไปใช่แล้ว มันสำรวจเนาะ สำรวจแล้ว ไงล่ะ ดินดินน่าจะไหล เอามาแข็งบ่น่าจะแข็งอยู่มั้ง เอารถไถลงไป เดี๋ยวไปถามลูกพี่กันมันจะเอา ผมกัน ไม่พ่อ ให้ผมซะน่ะนะ มึงเดิน เจ้ามาตัดหญ้ามื้อเช้านี่ ตั้งเวทีหม้องใด แดดเออแดด สำรวจก่อนหมู่เลย เพิ่นว่าอั่น
ยางไปเบิ่งเลย
ฮะ
ยางรอเบิ่งเลย
โอ้รอเลยบ่หูแล้วพอรอแล้ว เพิ่นว่าอั่นให้อั่นรถเขาว่าให้เขาว่าให้รถลำโพงอั่นหนึ่งสามสามลงก่อนว่าซั่น เดี๋ยวเราจะหาเจ้าตัวนี่ ป้า ลุยก่อนหมู่เลยไปลำโพงอ่ะ
โอ้ย
<laughs> ตายหัวเลย
หนักเลยเด้
เออ
น้ำโค้งน่ะตัวจังมันลงท้ายอ่ะ มันต้องมีรถคันหนึ่งเสี่ยงดวงตัวนั้น
เบา
มันอยู่ปุ่นเลียนไปบ้าน
อันนี้ ป๋ามีคนสำรวจแล้วบ่นี่
ไปสำรวจแล้วครับ มันต้องมีรถเสี่ยงดวงหนึ่งคัน ไปเอารถบัสเจ้ามาไป
เออ รถบัสผมเลยบ่
เออ
ถ้าลงก็คือนอนเลยเด้
ครับนอนก็คือนอนคือจบเฮไง ทุกคันลงไม่ได้
เอาเห็นผมเห็นป๋านี่ ไปตลอดก้อนหมูเลยนะ ป๋าสำรวจ ไปเดี๋ยวจะไปหาเมกนี่รถไถแย่ดิเห็นบ่รถไถนี่
ก็ว่ามีรถไถมีหยังค่ะ
เย้รถไถเดี๋ยวจอดอยู่หลายคันอยู่นี่
มันก็มีนี่ฟอร์ดจอดอยู่บนหลังพุ่น
โอ้ยอันอันท่อนี่ท่อนี่เขาว่าให้แดนเซอร์เขาไปเต้งนาได้ มุดเขาไปรถฝนตกมากมันต้องย่านเปียก
ตอนนี้รอลุ้นอย่างเดียวว่าแดด รอให้แดดสักพัก แล้วลง
แดดแดดคักอยู่แล้วล่ะนี่
พี่เนาะเมื่อคืนนี่อยู่ในสีเกตเนาะไอ้หมวนน่ะพี่เนาะน้ำไหม
ปาดบ้านเนี่ย
อ่า ไปพักในสีเกตในหมวนน่ะ
บ่ แล้วตอนนี้อ่ะ รอลุ้นอย่างเดียว รถไถจะเสี่ยงดวง อ่า คลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ